ครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาบทเรียนนะครับ มาฝึกเกมนะครับ ฝึกสมองป้องกันโรคอัลไซเมอร์กันครับ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงนะครับตามสีที่เห็นนะครับ อันแรกก็คือ เหลืองนะครับ แดง ชมพู ฟ้า เขียวนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ จะสังเกตว่าการอ่านของเรานะครับ จะต้องอยู่ช้าแล้วก็ตั้งสติก่อนนะครับ เพราะว่าโดยปกติเมื่อเราเห็นคำเหล่านี้นะครับ นักเรียนก็จะอ่านนะครับ เช่นอันแรกเราจะอ่านว่าแดงนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอักษรที่เราอ่านนะครับ แต่ถ้าเราใช้นะครับทักษะการสังเกตก็คือมองไปที่สีนะครับ เราก็จะใช้เวลานะครับสักครู่ในการตอบนะครับ อันนี้ลองไปเล่นได้นะครับ กระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาบนเปลือกโลกนะครับ หรือว่าบนผิวโลกนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนเราเรียนเรื่องของกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในโลกนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้นบนผิวโลกนะครับ ผิวโลกหรือว่าเรียกอย่างว่าเปลือกโลกนะครับ จะมีอยู่สองกระบวนการด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเช่น การเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงครับ เปลือกโลกบางส่วนนะมีการแตกออก ทำให้บางส่วนมีการถล่มทลายนะครับ ถล่มหรือว่าทลายหรือยุบตัวนะครับ หรือเกิดภูเขาไฟนะครับ จะมี ผลกระทบต่ออาคารบ้านเรือนนะครับ ต้นไม้สิ่งก่อสร้างนะครับ นอกจากนี้ยังทำให้มนุษย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตได้รับอันตรายนะครับ เช่นบริเวณแผ่นดินไหวนะครับที่เกิดขึ้นภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ อันนี้นะครับเหมือนที่เราเรียนไปแล้วนะครับ ประเทศไทยของเราไม่มีแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศโดยตรงนะครับ อันนี้จะเรียกว่าแผ่นดินไหวนำเข้า ก็คือเกิดขึ้นที่พม่าแล้วก็เราได้รับแรงสั่นสะเทือนครับ จะทำให้บ้านเรือนเกิดการแตกร้าวหรือว่าพังทลายลงมาได้นะครับ แบบที่สองเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ เช่น การที่เปลือกโลกนะครับของเรานะครับมีการกร่อนมีการผุพังของหินนะครับทำให้พื้นที่บางส่วนหายไปนะครับ อันนี้จะเรียกว่าเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆนะครับ กระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาบนผิวโลกนะครับ มาดูลักษณะนะครับ จะมีด้วยกันห้าลักษณะนะครับ ก็คือ หนึ่ง การผุพังอยู่กับที่นะครับ ก็คือการที่กระบวนการที่ทำให้หินผุพังออก โดยการเปลี่ยนแปลงของขนาดแล้วก็องค์ประกอบทางเคมีนะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการผุพังได้แก่ นะครับ สามปัจจัยก็คือปัจจัยทางกายภาพนะครับ เคมีแล้วก็ชีวภาพดูคำนะครับคำว่ากายภาพก็คือแปลว่าสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ ไม่มีชีวิตนะครับ เช่นอะไรบ้างก็คือเช่นน้ำ อุณหภูมินะครับ ต่อไปทางเคมีนะครับ ทางเคมีก็คือจะต้องมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนะครับ รู้ได้ไงว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีนะก็คือได้สารใหม่นะครับ ต่อไปปัจจัยทางชีวภาพ ชีวะมาจากคำว่าชีวิตนะครับ ก็คือเกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตนะครับ เช่นอะไรบ้างก็คือเช่นพวกต้นไม้นะครับ ต้นไม้มนุษย์ สัตว์นะครับ พวกนี้จะเรียกว่าสิ่งมีชีวิตนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ รูปแรกจะเป็นรูปของลานหินแตกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เกิดจากร่องรอยก็คือเป็นน้ำนะครับเห็นไหมครับ เป็นร่องรอยของน้ำไหลนะครับ เกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ เราก็เลยเรียกว่าปัจจัยทางกายภาพ อันที่สองคือปัจจัยทางเคมีนะครับ เกิดจากปฏิกิริยาเคมีนะครับ ในรูปก็คือจะเป็นรูปของหินงอกนะครับ หินงอกหินย้อยนะครับ ถ้าลงจากข้างบนนะครับ ลงมาข้างล่างจะเรียกว่าหินย้อย ถ้าข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ จะเรียกว่าหินงอกนะครับ ถ้ามาชนกันเมื่อไหร่นะครับ เป็นแท่งเสานะครับ เขาจะเรียกว่าเสาหินนะครับ ซึ่งจะใช้เวลานานมากในการเกิดนะกว่าจะต่อกันนะครับ ลักษณะในรูปก็คือจะเป็นหินย้อยนะครับ เกิดที่ที่ถ้ำพุงช้างจังหวัดพังงานะครับ รูปที่สามก็คือเป็นอันซีนของอยุธยานะครับ ก็คือวัดมหาธาตุนะครับ ก็คือ จะเป็นรูปของเศียรพระนะครับ เศียรพระพุทธรูปก็คือมีโจรขโมยมา แล้วก็วางไว้ที่ต้นไม้นะครับ ปรากฏว่าต้นไม้นะพอห่อหุ้มเหลือเฉพาะส่วนของใบหน้านี้นะครับ ถ้านักเรียนมีเวลาก็หรือว่าผ่านไปก็สามารถแวะไปได้นะครับ อันนี้อยู่ที่อยุธยานะครับ เกิดจากปัจจัยทางชีวภาพนะครับ ก็คือต้นไม้นั่นเอง สอง การกร่อนนะครับ เป็นกระบวนการพังทลายของชั้นหินที่เกิดขึ้นจากที่เกิดจากกระแสน้ำนะครับ มีน้ำลม หรือว่าปฏิกิริยาเคมีนะครับ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับ แรงโน้มถ่วงของโลก ธารน้ำแข็งนะครับ เช่นอะไรบ้าง รูปแรกจะเป็นรูปเสาเฉลียงครับ เป็นหินที่มีลักษณะเป็นคล้ายรูปเห็ดนะครับ เพราะว่าเกิดจากการกระทำของลมแล้วก็น้ำนะครับ อันที่สองเป็นรูปของสามพันโบกนะครับ เดิมก็คือเป็นแผ่นหินที่เรียบนะครับ จากนั้นเกิดน้ำนะครับ มีการพัดพาของตะกอนนะครับทำให้หมุนนะครับ ลักษณะของตะกอนหมุนนะครับ แบบนี้นะครับทำให้ลงลึกลงไปนะครับ กลายลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเขาเลยเรียกว่าสามพันโบกนะครับ นะครับสถานที่นี้เรียกว่าสามพันโบก อันที่สามก็คือแพะเมืองผีจะเห็นว่ามีร่องรอยของน้ำเห็นไหมครับ น้ำไหลลงมานะครับ อันนี้ กระเซาะเนินหินนะครับ เนินทรายนะครับทำให้มีลักษณะแบบนี้นะครับ รูปที่สามคือแพะเมืองผีนะครับ สามก็คือการพัดพาและทับถม กระบวนการจะมีสองอันก็คือพัดพาและทับถม ซึ่งพัดพาเกิดก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยทับถมนะครับ เมื่อหินหรือว่าดินนะครับ หรือว่าพวกตะกอนต่างๆนะครับ ตรงนี้รวมถึงตะกอนนะครับด้วยนะครับ ถูกกัดกร่อนจะถูกกระแสน้ำหรือว่ากระแสลมพัดไปจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ลักษณะก็เช่น ตะกอนรูปพัดนะครับ อันนี้จะเกิดขึ้นที่ภูเขานะครับ ลักษณะของภูเขาแล้วก็น้ำพัดพาตะกอนลงมานะครับ มีลักษณะเป็นรูปแบบนี้นะครับ รูปพัด ก็คือคายพัดจีนนะครับ อันที่สองก็คือ ดินตะกอนครับ สามเหลี่ยมปากแม่น้ำ สามก็คือสันดอนนะครับ ข้อแตกต่างกันก็คือ หนึ่งกับสองนะครับก็คือจะเกิดต่างกันตรงที่สถานที่นะครับ อันนี้จะต่างกันตรงที่สถานที่ รูปที่หนึ่งครับ ดินตะกอนรูปพัดจะเกิดขึ้นบริเวณภูเขานะครับ จะเป็นภูเขา อันที่สองดินตะกอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเกิดขึ้นระหว่าง ปากแม่น้ำนะครับ กับ ทะเลนะครับ หรือมหาสมุทร จะต่างกันตรงนี้นะครับ ลักษณะก็คือเป็นตะกอนนะครับพัดมา แล้วก็อีกอันที่ต่างกันนะครับ ก็คือลักษณะรูปแรกนะครับ ตะกอนรูปพัดจะเป็นกองนะครับ สูงขึ้นนะครับ อันที่สองจะเป็นแผ่ลงไปนะครับ การเกิดแบบนี้นะครับ ก็คือเกิดการทับถมของตะกอนแล้วก็ ทำให้เกิดนะครับเป็นตะกอนนะครับ ยื่นออกไปนะครับ ถ้าใช้เวลานานมากขึ้นก็จะเป็นแผ่นดินนะครับ เป็นแผ่นดินนะครับที่ยื่นลงไปนะครับ ในทะเลนะครับ อันที่สามก็คือสันดอนจะเกิดขึ้นที่บริเวณกลางแม่น้ำนะครับ อันที่สองกับสามต่างกันตรงที่ อันที่หนึ่งเกิดขึ้นที่ปากแม่น้ำกับมหาสมุทร อันที่สองเกิดขึ้นที่กลางของแม่น้ำนะครับ กลางแม่น้ำเลยนะครับ เพราะว่า เกิดการทับถมนะครับ ตอนฤดูแล้งนะครับ น้ำก็ แห้งขอดลงไปนะครับ ตรงสันตรงนี้ก็โผล่ขึ้นมานะครับ ชาวบ้านใช้ประโยชน์ก็คือทำปลูกพืชนะครับ ใช้ในการเพาะปลูกนะครับ พืชที่มีอายุสั้นนะครับ เช่นพวกพริกหรือว่าผักสวนครัวนะครับ ตรงนี้จะมีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์ครับ เหมาะแก่การปลูกพืชนะครับ สี่ก็คือการยกตัวหรือยุบตัวนะครับ เนื่องจากพลังงานที่สะสมในเปลือกโลกมีแรงดันทำให้เปลือกโลกนะครับแตก แล้วก็แยกออกจากกันนะครับทำให้เปลือกโลกยกตัวหรือยุบตัวมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นภูกระดึงนะครับที่จังหวัดเลย อันนี้จะเป็นรูปของผาหล่มสักนะครับ ผาหล่มสักจะดูที่พระอาทิตย์ตกนะครับ จะเป็นอันซีนของภูกระดึงนะครับ รูปที่สองเขาพับผ้านะครับ จุดรอยต่อระหว่างจังหวัดพัทลุงกับตรังนะครับ อันที่สามดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่นะครับ การยกตัวหรือยุบตัวนะครับ จะเกิดขึ้นภายใน ภายในแผ่นเปลือกโลกนะครับ ภายในแผ่นเปลือกโลกนะครับ อันนี้จะเป็นยกตัวหรือยุบตัว แต่ต่างกันกับอันที่ห้านะครับ ก็คือคดโค้งโก่งงอนี้เกิดขึ้นระหว่าง แผ่นเปลือกโลกนะครับ ก็จะเป็นแผ่นสองแผ่นนะมาชนกันนะครับทำให้มีลักษณะเป็นเทือกเขานะครับ เช่นเทือกเขาหิมาลัยนะครับ ประเทศเนปาลครับ ที่มียอดเขาที่สูงที่สุดก็คือเอเวอเรสต์นะครับ ตรงนี้แล้วก็เทือกเขาเอลป์ทวีปยุโรปเทือกเขากลางมหาสมุทรก็คือตรงนี้นะครับ เกิดขึ้นระหว่าง แผ่นเปลือกโลกมาชนกันนะครับสองแผ่น ต่อไปนะครับตัวอย่างของลักษณะการเปลี่ยนแปลงครับ ภูมิลักษณ์นะครับ ภูมิลักษณ์ก็คือลักษณะของเปลือกโลกที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับทางธรณีวิทยาบนผิวโลก ลักษณะนี้ทำให้เปลือกโลกที่มีนะครับ รูปพรรณสันฐานก็คือมีรูปร่างนะเปลือกโลกมีรูปร่างต่างกันนะครับ เช่น ลานหินปุ่มนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจะเป็นลักษณะเป็นหินนะครับเป็นตุ่มๆแบบนี้นะครับ เรียกว่าลานหินปุ่ม สองก็คือคลัสนะครับคลัสตรงนี้จะเกิดขึ้นบริเวณหินปูนครับคลัสก็คือจะเป็นการผุพังนะครับอยู่กับที่นะครับแบบเคมีนะครับ เกิดการ ปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนะครับจะเกิดเฉพาะถ้ำที่เป็นหินปูนนะครับ เมื่อน้ำนะครับที่มีลักษณะเป็นกรดนะครับกัดเซาะหรือว่าทำปฏิกิริยานะครับกับหินปูนทางนี้นะครับทำให้หินปูนผุพังนะครับมีลักษณะเว้ามีลักษณะเว้าหรือว่าเป็นริ้วรอยตรงนี้นะครับเป็นริ้วร่องนะครับลงไปในเนื้อหินนะครับตรงนี้เห็นไหมครับลักษณะเป็นร่องตรงนี้นะครับจะเรียกว่าคลัสนะครับคลัสก็คือเกิดขึ้นเฉพาะหินปูนนะครับ ตัวอย่างก็คือถ้ำปูนถ้ำหินปูนนะครับ อาคิโยอาคิโยชิโดนะครับอาชิโย หินปูนอาคิโย ชิโดนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับตรงนี้ ต่อไปก็คือกุมภลักษณ์นะครับกุมภลักษณ์ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นหม้อนะครับรูปร่างนะครับลักษณะคล้ายกับหม้อนะครับคำว่ากุมนะครับกุมภะตรงนี้แปลว่าหม้อนะครับ เหมือนราศีกุมนะครับที่คนแบกหม้อน้ำอันนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็คือลักษณะการที่เกิดแบบนี้เพราะว่าหินนะครับ โดนน้ำพัดพาแล้วก็วนแบบนี้นะครับทำให้หินหรือว่าตะกอนนะครับน้ำพัดพามีลักษณะวนๆไปเรื่อยๆนะครับจนลงลึกเข้าไปนะครับลักษณะคล้ายหม้อนี้นะครับ เราเรียกว่ากุมภลักษณ์นะครับอันนี้ก็คือรูปสามพันโบกที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ต่อไปแคนยอนนะครับแคนยอนจะเป็นลักษณะก็คือ น้ำนะครับที่ไหลกัดเซาะในหินนะครับจนเป็นร่องลึกนะครับลงไปจะมีลักษณะเป็นผาชันตรงนี้นะครับก็คือถ้าน้ำลงไปในผาชันเราจะเรียกว่าแคนยอนนะครับก็คือเป็นการกัดเซาะในแนวแนวดิ่งนะครับลงไปนะครับเดิมก็คือแม่น้ำจะอยู่ตื้นนะครับต่อไปนะครับมีการไหลเรื่อยๆกัดเซาะลงไปในแนวดิ่งนะครับเกิดเป็นลักษณะที่เรียกว่าแคนยอนครับ ต่อไปเนินทรายนะครับเนินทรายก็คือบริเวณทะเลทรายนะครับที่มีลมนะครับการพัดพาของลมนะครับพาตะกอนมากองรวมกันนะครับเป็นลักษณะเป็นริ้วแบบนี้นะครับเรียกว่าเนินทราย การสะสมตัวของตะกอนนะครับ เช่น ก็คืออันนี้จะเป็นรูปของสันดอนนะครับกลางแม่น้ำก็คือมีการพัดพาของตะกอนนะครับมาแล้วก็รวมๆกันเยอะๆตรงนี้นะครับมีการ พัดพาแล้วก็ทับถมนะครับมีการสะสมตัวของตะกอนนะครับเกิดขึ้น แม่น้ำโค้งตวัดทิศทางการไหลของแม่น้ำนะครับมีการสะสมตัวของตะกอน แล้วก็มีการยื่นออกมานะครับเดิมแม่น้ำที่เพิ่งเกิดนะครับหรือว่าแม่น้ำเกิดใหม่จะมีลักษณะตรงแบบนี้นะครับนักเรียน อันนี้ก็คือเกิดใหม่นะครับ แต่เมื่อเวลานานขึ้นนะครับแม่น้ำก็มีการพัดพาของตะกอนนะครับมาทำให้เกิดการถมตรงนี้นะครับเกิดขึ้น เดิมก็เลยเป็นแบบนี้ครับการไหลของน้ำก็เลยเปลี่ยนก็เลยโค้งนะครับพอมาตรงนี้อีกก็เจอตะกอนนะครับมันก็โค้งนะครับลักษณะที่เป็นโค้งแบบนี้นะครับก็คือแม่น้ำที่อายุนานนะครับ แม่น้ำที่เกิดขึ้นนานอายุเยอะนะครับ เช่นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ การที่โค้งเพราะว่าอะไรครับ มีการตะกอนนะครับเกิดขึ้น ตะกอนครับ ทับถมนะครับ น้ำก็เลยอ้อมนะครับ ยิ่งโค้งเท่าไหร่แสดงว่าแม่น้ำนั้นยิ่งอายุเยอะเท่านั้นนะครับ และต่อกันก็คือจะเป็นทะเลสาบรูปแอกนะครับ อันนี้อ่านว่าแอกนะครับสระแอกออ่างกอไก่นะครับ อ่านว่าแอก ทะเลสาบรูปแอกตัวนี้เกิดจากแม่น้ำโค้งตวัดนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทิศทางการไหลจนมีลักษณะเป็นบึงนะครับ ตรงนี้เรียกว่าทะเลสาบรูปแอกนะครับ ทะเลสาบก็คือเป็นทะเลนะครับ หรือว่าแหล่งน้ำที่มีรสจืดนะครับ เป็นแหล่งน้ำจืดนะครับ จะเป็นแหล่งน้ำจืดนะครับ เรียกว่าทะเลสาบรูปแอกนะครับ ตรงนี้ ก็คือร่องรอยของมันจะเกิดหลังจากเนี่ย เกิดหลังจาก <coughs> แม่น้ำโค้งตวัดนะครับ มันโค้งตวัดเกิดขึ้นครับ พอโค้งตลาดปุ๊บ ไอ้บางส่วนครับ มันก็เลยมีการทับถมนะครับ ทำให้ตรงนี้นะครับ ยื่นออกมาครับ ตรงนี้ที่ออกมาก็คือทำให้มีลักษณะเป็นบึงครับ เป็นบึงเกิดขึ้นครับ เขาเลยเรียกว่าทะเลสาบรูปแอกนะครับ ต่อไปนะครับ แหล่งตะกอนรูปพัดนะครับ พัดในที่นี้ก็คือลักษณะคล้ายกับพัดของจีนครับลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตะกอนนะครับที่พัดพาแล้วก็ทับถมนะครับ เยอะๆกองแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะเป็นรูปพัดนะครับ การพัดพาทับถมตรงนี้เกิดจากอะไรก็คือ เกิดจากการไหลของน้ำนะครับมา แล้วก็มีการกัดเซาะนะครับบริเวณภูเขานะครับ อันนี้จะเกิดขึ้นบริเวณภูเขานะครับ ต่อไปดินดอนสามเหลี่ยมนะครับ ดินดอนสามเหลี่ยมจะเป็นการสะสมของตะกอนนะบริเวณปากแม่น้ำนะครับที่เชื่อมต่อกับทะเลนะครับ หรือว่ามหาสมุทรนะครับ ตรงสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ เรียกว่าตะกอนนะครับที่ทับถมกัน ตะกอนตรงนี้ถ้าทับถมกันเยอะๆนะครับ จะกลายเป็นแผ่นดินนะครับยื่นไปในทะเลนะครับ เช่นตัวอย่างก็คือบริเวณที่เป็นที่อยู่ของจังหวัดนะครับปทุมธานีตรงนี้นะครับ ปทุมนะครับ ผู้ปทุมธานี นนทบุรีนะครับ รวมถึงกทมนะกรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการทับถมของตะกอนนะปากแม่น้ำจนมีลักษณะเป็นแผ่นดินยื่นลงไปนะครับ เกมการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนะครับ ให้นักเรียนบอกนะครับลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนะครับทั้งห้าลักษณะดูนะครับว่าในเกมของเรานะครับในรูปที่ครูให้มาเป็นแบบไหนนะครับ อันแรกก็คือเกมการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกนะครับดูนะครับ รูปที่หนึ่ง สามพัน โบกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหนครับ ครับเฉลยก็คือแบบกร่อนนะครับ เพราะว่าเกิดจากการที่น้ำนะครับพัดพาพวกตะกอนครับ ทำให้ลักษณะนะครับของ หินนะครับกลายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นวงกลมนะครับลักษณะคล้ายหม้อหรือที่เราเรียกว่ากุมภลักษณ์ตรงนี้นะครับ สอง ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับ เป็นลักษณะแบบไหนนะครับการเปลี่ยนแปลง ก็คือสามนะครับเฉลยก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เรียกว่าการพัดพาและทับถมนะครับ ต่อไปรูปที่สามนะครับ รูปที่สาม ถ้ำพุงช้างนะครับ ให้สังเกตหินย้อยตรงนี้นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหนครับ เฉลยนะครับ การผุพังอยู่กับที่นะครับ ที่เรียกว่าปัจจัยทางเคเคมีนะเพราะว่ามีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ รูปที่สี่ เทือกเขาหิมาลัยประเทศเนปาลนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหนครับ รูปที่สี่จะเป็นเฉลยนะครับ การคดโค้งโก่งงอนะครับ ของเปลือกโลกนะครับ รูปสุดท้ายนะครับรูปที่ห้าภูกระดึงนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหนครับ เฉลยก็คือการยกตัวหรือยุบตัวนะครับ ข้อแตกต่างระหว่างยุบตัวหรือยกตัวนะครับ กับคดโค้งโก่งงอจะต่างกันตรงที่ยุบตัวหรือยกตัวตรงนี้นะครับ จะเกิดขึ้นภายในแผ่นดินนะครับ จะเป็นลักษณะเป็นภูเขานะครับ หรือว่าภูดอยตรงนี้นะครับ แต่ถ้าคดโค้งโก่งงอนะครับ จะเป็นลักษณะของแผ่นทวีปสองแผ่นมาชนกันนะครับ ครับเฉลยก็คือการยกตัวหรือยุบตัวนะครับ ครับคะแนนพิเศษวันนี้นะครับ ใครดูวิดีโอหรือว่าเข้าไปเรียนออนไลน์ทาง Microsoft Teams นะครับ นักเรียนเอาโค้ดตรงนี้ไปใส่นะครับ ก็จะได้สองคะแนน